เมนูแรกออเดิร์ฟก่อนเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงตลาดกรีนเดย์ไนท์พระราม2อันนี้เป็นยำปูม้า ระหว่างรอส้มตำเดี๋ยวจะกินให้ดูเป็นแบบ sample คือตอนแรกชิมน้ำก็แบบเฮ้ยเฉยๆอะแต่พอกินแบบเฮ้ยน้ำลายไหล รวมๆกันแล้วมันโอเคมันดีงามมากดูนะ แล้วคือปูม้าเขาสดมากแก อืม คือมันน้ำมันแบบ มันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวเค็มแบบตัดหวานนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่
อืม คือกินอย่างเงี้ย น้ำมันอะกับปลาทอดอะ อืม มะม่วงเปรี้ยวๆนิดนึง ปลาปูมันอะ เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยจริงร้านไหนนะ อยู่ติดกับร้านตำป่าเลยอ่ะ ไอ้ยำปูม้าเนี่ยนี่มันน่ากินน่ากินคนเยอะๆอ่ะ ใช้ได้ให้ผ่านแก อืม
โอ้โหชาได้ให้ผ่าแก ละสาคุมีนาเท่านั้น
อืม เนี่ย แล้วมะม่วงมันจะเปรี้ยวแล้วกินกับน้ำมันอ่ะมันตัดกันพอดีมากเลยอ่ะ กับปลากรอบหนึ่งด้วยนะ อืม
จะละลายหมดแล้ว
อืม อืมอร่อย ใช้ได้ให้ผ่านเฮ้ย อันนี้จะส่วนอะไรอ่ะ หืม ไข่มันเหรอ ใช่ปะ
อืม
ใช่ปะเย้ ขอนะขอกินนะ ไข่ปูม้า อืม อืมอืม อืม อืม จานนี้เท่าไหร่อ่ะ150คุ้ม ถ้าจะมีไข่ให้ขนาดเนี้ยอืม ชอบกินอ่ะ เนี่ยปลาเกลือปลากรอบ พอแล้วเดี๋ยวอิ่ม อันนี้คือ sample เดี๋ยวรอส้มตำก่อน ถ้าส้มตำมาแล้วมันโอเคเลยค่ะใครไม่ดูใครว่า เขาเรื่องลือกันว่าตำป่าร้านนี้อร่อยมาก ก็ลองสักครั้งเดี๋ยวจะมาถ่ายด้วยนะเจ๊ไปก่อนละบ๊ายบาย